ไทยรวมไทยใจเป็นหนึ่งพลังข้องพี่น้องชาวไทยมันยิ่งใหญ่ซะเหลือกเกินทุกคนยังคงเป็นภาพที่ว่าสร้างความประทับใจและก็สร้างความสุขให้กับพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศนะทุกคนกับการมอบการให้ความมีน้ําใจข้องพี่น้องชาวไทยทางประเทศที่ได้ทรงให้กับพี่น้องทหารบอกว่าจะเป็นข้าวข้องเครื่องใสวัตถุป,ปัจจัยอ,อาหารอ,อุป,อปโภคบริโภคหล่าย,ย่างแห่งทุกคนมนี้บ่พิมพ์จะรวมคลิปทุกอย่าง ทุกสิ่งที่หล่คนบกเคยเห็นมาให้ทุกคนได้เห็นกับพลังข้องคนไทยมีอะไรบ้างวันนี้มีเยอะเยอะสุดๆอยากให้ทุกคนได้เบิ่งไปนํเบาพิมพ์เพราะฉะนั้นอยาเนค้ามเด็ดขาดทุกคนและก่อนจะไปรับสมคลิปทุกคนบาพิมพ์ข้อกําลังใจเดยตอนนี้ซองของบาพิมพ์จะก,กาวกาสูนึง0 0้นซับแล้วยังเลือประมาณสักพันกว่าซับก็ถือว่า บเอะนะพอสัญญาให้เอฟซีกดไมค์เข้ามาช่วยกดติดตามให้ช่องคุณพิมพ์เดีทุกคนกดไลค์กดแชร์ Subscribe เยอะๆนะทุกคนให้ถทิร์นหนึ่งเสนซับเร็วๆนะทุกคนอ่ะมาเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งคลิปพร้อมๆกันเลยทุกคนวันนี้มีหลากหลายอยางยากให้พี่น้องชาวไทยได้เบิ่งไปนํำซองของคุณพิมพ์ไปนี่คือไทยรวมไทยใจเป็นหนึ่งทุกคนบ่ว,ว่าจะเป็นเด็กคนหนุ่มสาววัยรุ่นวัยกลางคนคนเฒ่าคนแก่ เข้ารวมพลังกันเพื่อจะส่งสิ่งข้องทางอาหารเครื่องดื่มอุปกรณ์การใส่ในชีวิตประจําวันส่งไปให้กับทหาหสานใสเดนไทยและพร้อมกับคลิปวิดีโอไล่ๆอย่างที่จะเกิดขึ้นอยู่ในซองของขุณพิมพ์ในวัอนี้ทุกคนมา,าเฮาเบิ้งกําลังข้องพีท่ทหารนกันก่อนนะกับการคน้นเขาข้องเครื่องใส่ที่พี่น้องชาวไทยส่งมาให้มีเยอะสุดๆนะวันนี้ก็อาจจะเป็นคลิปใหม่ ให้ทุกคนได้บึ่งไปกับเบ้าพิมพนะทุกคนนี่ด้านลุ่มนั้นก็นจะเป็นผลไม้ไทยนะทุกคนเป็นเงาะทเรียนแล้วก็มังคุดนี่คุณแม่แม่คุณปลาแล้วก็หลายๆคนนะผักส่วนหลายๆผักสวนเข้ามามอบให้ทั้งทีกันเลยนี่มีใครมีมาม่าให้กับทหารไทยเพราะว่าช่วงนี้ก็บ,บอกเลยว่าบ่าพิมพ์ติดตามคลิปเกี่ยวกับคลิปข่าวเกี่ยวกับเรื่องข้องสเสดนไทยกับข้างบ้านนี่แบบ ทุกวันกันเลยทุกคนกินข้าวกระดูตื่นเช้ามาก็ระดูลิบข่าวอยูุทีประเทศไทยนั่นแหละนะคนว่าตอนนี้มียังเกิด้นแด่อนาดนี่ต่อมาทุกคนนี่ก็คววมใจดีข้องพี่ทหานนะังจากเดียวเข้าได้รับข้าวนมปังแล้วก็นําไปแจกใหญ่ให้กับเพื่อนทห่านโดยการพร้อมกับสาวานนะันคนนี้คือน้าใจข้องทหานที่ว่าเข้าได้ทรงมอตตออ่นนี่ ก็ที่ว่าแจ็คใหญ่ให้กับเพื่อนๆนะฮัฟโดยกันที่ว่าเข้าตังแคมป์อยู่กลางป่านัุนคนตัวนี้ก็อาจจะเป็นข้าวนมปังที่ว่าพี่น้องสะไทยส่งมาให้นะทุกคนนี่เป็นเบอร์เกอร์เป็นยังก็ว่ากันไปทุกคนนี่มีเยอะมากเป็นเป็นกองเป็นกองนี่เลยก็ที่ว่าเป็นน้าใจของนะฮาฟที่ว่าเข้าแจ็คใหญ่กันต่อนะนี่แล้วก็มอบให้กับคุณลุงสาวบานที่เข้ามาค่ายมาทำอาหารมวมาค่ายข้องมาทําอาหารให้กับ พีพีทหาห้าน,นั่นแหละนะทุกคนเข้ากับมอบให้โตกันถือว่าเป็นน้ำใจที่อันประเสริฐไร่มารวมพลังกันที่ติมยางทุกคนนี่ก็คือทหาห้านี่เข้าไปกางเต็นแล้วประสบพยุระสบภัยกับพยุพยุพฟุ้นกัาลังกระนำแต่ว่าพลังทุกอย่างที่เขารวมเข้ามาก็คือจ้องดึง เอาเต็นไว,มว้มาให้มันปิวนะนี่คือพลังของทาหา้านพลังข้องคนไทยทหารนไทยนะคนนี้ให้บอกบางคนขึ้นไปด้านบนข้องเต็นสร้างเสียงหวอลาะความสุขกันไปในช่วงระดูโฟนแบบนี้แล้วก็นุ่มลอทหารันลอยตึมทันหนึ่งทุกคนเขาก็หยามอยู่ที่บริเวณสายแดนเนี่ยน,นะคนให้รถกระบะคันนึงมาเขาก็ได้มอบอาหารที่พี่น้องสาวไทยส่งมาให้แหละมีเยอะก็แจ๊กใหญ่กันโต ให้กับคนหนึ่งที่ว่าอยู่กระกบ,บะล่างกระบะรถทุกคนแล้วก็กลับไปเอาอีกมามอบให้กับคนขับนะก็ถือว่าโอ้โหนี่แหละทุกคนเมื่อนี้มีลักไล่คลิปลักไล่ย,ยางให้ทุกคนดิบึงนะกับพลังของคนไทยมาล่าสุดกอ,องทัพอากาศก็มีการเปิดส้มน้าข้องเครื่องบินลบ <c oughs> ที่ว่าเป็นเครื่องบินลบข้องประเทศไทยนั่นเองทุกคนบว่าจะเป็น F16 สิบกิบเพลนนะทุกคนนี่ก็คือกิบเพลน บ่งแบบไกลๆกันเลยคลิปที่ไล่คนบอเคยเห็นบอพิมพ์พยายามไปหามาอ่านี่แหละทุกคนขามโหดวามดุดันที่ว่าจะมาบทขยี้ข้างบานให้มุนกระจุยเลยเห็นบอกทุกคนนี่คือเครื่องบินลบข้องของทับอากาศไทยนะเป็น F16 แล้วก็กิบเพลนกิบเพลนกับบินโซให้ดูเลยทุกคนสายเดียวเลยโอ้โหขามเร็วนีดเนื้อเสี่ยงใช่ไทีว่าสอบเรียกกันก็คือแบบไวกวกาเสี่ยง ลล่เท่า,ามีอาวุธครบกันเลยนะอยูอ่เครื่องบินจิเพนนะทุกคนโหดส,สุดกับการบินนี่คือนักบินของเมืองไทยทหารไทยทหารอากาศไทยนะคนบินโซให้ดูเลยว่าโหดแค่ไหนคู่กันไปเลยอนอกจากนั้นทุกคนมามาต่อกันต่อก,อก็คือคลิปการประทุพนพยาบาลใช่ไหมคลองแพย์ทหารแพย์ทหารสาย ไปเข้าลงสนามนะทุกคนแล้วก็ทําการฝึกซ้อมได้แล้วก็เหตุการจริงได้นะทุกคนก็คือแบบประทมพยาบาลให้อยู่กลางป่ากลางเข้ากันอ่าต่อมาทุกคนสิ่งที่ทหาราสอบที่สุดก็คือเครื่องดื่มเย็นๆนะทุกคนนี่คือแบนกาแฟไทยนะทุกคนก็คืออ่านไทยนั่นเองอืมบ่อพิมพ์เคยได้ยินซื้อมานานแล้วนะคนแต่ว่ายัางบ่เคยล้องผ่านมาก็มีอีกต็มแบนนึง ก็คือเป็นอเมซอนนะต่อมาเนี่ก็เป็นพันไทยก็ถชื่อว่ามาเซิฟกาแฟแซ่บเย็ๆยนๆให้กับพิพิธหารทั้งทีกันไม่มีเลยทุกคนเป็นภาพที่ว่าน่า,าประทับใจอ่านี่แหละทะหานเข้ามีความสุขไา่ทุกคนคลิปนี้ก็คือมีพี่น้องชาวไทยเลี้ยงหมูกระทะซ่องสุดให้กับทหานสายแดนนะคนทำกลางไซฟุนตอนกลางคืนไม่มีเลยเข้าขอบคุณจริงๆนะที่ว่าได้เลี้ยงหมูกระทะแซ่บแบบนี้ เพราะว่าน,น,นานๆที่ได้กินก็นโอ้ทุกคนนะป่านขึ้นสวรรค์เลยแหละว่า,ามจริงเลยอะไรที่เขาเคยกินล้วบริกินนานนะนอกจากนั้นก็คือขน้นมไทยทุกคนขนมขกกับโบเวนนะขน้นมขกก็ถื่ว่ามาเสิร์ฟทั้งทีกันเลยนี่ขนมคกเมคาที่ว่าเขาทาค่ายนี่ยเขาก็มาเสิร์ฟให้กับพีท้าหนได้ซิมนะยู่ที่สายแดดทุกคนนี่บอกซิมกันคงจะร้อนนะร้อนสุด,สด นี่กินให้ดูเลยคนอืมนี่มันร้อนมันร้อนสลิีนเลี่ยวอคุณแม่คุณป้าคุณอาคุณอาทุกคนกลางค่ำกลางคืนแล้วก็ยังบุลับบ่นอนก,นก็คือซับมะละกอเพื่อจะไปทําส้มต่าพุ่งนีซาวให้กับพีทห้านทุกคนอมหนาหักแหงและต่อมานี่ก็เป็นอีกตึมคลิปหนึ่งที่ว่าอ่าสัตรูหรือว่าพระกูบาไลลาทันเข้ามาให้กำลังใจพีทหานทุกคนพร้อมกับมอบเครื่องอ ครื่องข้างนี่ภาพนี้ทุกคนที่หล่คนปลื้มใจก็คือแม่ทัพภาคที่ซ่องนะเพื่อนใดเขามาเยี่ยมให้กําลังใจประสาชนและก็พิพิธหานทุกคนและยลย่นา,ายกันเลยมาทั้งทีกันเลยนะบริเวณสายแดนเฮาเบิ่งขามพร้อมทุกคนขามพร้อมในการทุกอย่างว่าพิมพ์ตองบอกตลอดนะวานนี่คือคลิปล่าสุดทุกคนขอเอามาให้ดูนินดหน่อยก็คือการเตรียมขามพร้อมข้องทหาน,หานก่อนออกรบทุกคนก็คือเขาจะเช็คอุปรกรณ์เครื่องไซ อยู่ในกระเป๋าสัมภาระของตัวเองทุกคนเห็นบอกว่าพิมพ์กับห้าเขยเห็นนี่แหละว่าการตรวจเช็คเข้าทําแบบนี้นะกับทาห้าอุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมตรวจเช็คทุกอย่างพร้อมเกียมแพ็คล้องทุกคนใส่กระเป๋าแล้วก็ออกเดินทางกันสู่ทรายแดนามามาเบิ่งบรรยากาศคลองคนไทยรักซาไทยทุกคนก็คือมีออฟฟิศแห่งหนึ่งเข้าเด้ใไซถุงซาดจํานวนไล่ถุงเลยแหละทุกคนแครนใส่กับเสื้อแล้วก็ มัดไว้ข้างบนบนหัวของตัวเองทุกคนนี่ในออฟฟิศเลยก็คือแบบสร้างกําลังใจสร้างพลังให้กับพี่น้องสาวไทยหลายๆคนที่ว่าได้มาเห็นคลิปแหละทุกคนนะก็คือเข้าได้มัดถงสาดว,วนี้ไวใน Office. อนอฟฟิศน้องจากนั้นทุกคนมาต่อกันเลือดไทยรักษาที่แท้จริงนี่คืออยู่กลางตลาดแห่งหนึ่งเข้าเจอเพียงสาิที่ว่าดังขึ้นมานะพากันโอ้โห oh. ยืนเคารพถงชาทุกคนพี่น้องสาวไทยนี่แหละคือเลือดรักรับ คือเลือดรักษาไทยที่แท้จริงนี่ทุกคนพอเพียงซาจบก็จะย่างใส่ชีวิตปกตินะทุกคนหยุดนิ่งกันเลยนะทุกคนโมเมนต์โมเมนูปไทยนี่คือคลิปวิดีโอนะทะคนที่ว่าเขาได้ไทายล่าสุดในช่วงนี้ที่ว่าเมืองไทยกำลังเจอกับเหตุการณ์ค้องสายแดนนี่นะก็คือพี่น้องชาวไทยรักษาที่สุดเลยปิดท้ายด้วยคลิปนี้ทุกคนทุงชาติไทยสะบัดอยู่ที่ประสาตมินทม ก็คือพี่คนไทยคนนึงเข้าจับสงสารสบัดให้ดูอันนี้คือคนที่ว่ารักชาติที่แท้จริงอ่าข้องพี่น้องสาวไทยทุกคนอ่าเป็น่างไรทุกคนมือนีกันไล่คลิปกันเลยนัดจะเบารวดเร็วนิดนึงเพราะว่าคลิปมันไปไวนะทุกคนนี่คือสิ่งที่เมืองไทยเข้าทํากันมาตั้งแต่ล่ายพันปีมาแล้วก็คือไทยรักไทยคนไทยไม่เคยทอดทิ้งกันหรือว่าอีกเต็มคำหนึ่งที่ว่าใส่ประจําก็คือไทยนี้รักสงบ แต่ถึงลบไม่คลาดนะทุกคนโอ้บอผิวได้เห็นกันในนามที่แบบเป็นคนล่าก็รู้สึกแบบนะยอมนับถือนําใจพี่น้องชาวไทยจริง,รงๆยามที่มีบันหาเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นบ่ว่าจะน้อยเล็กใหญ่คนไทยเข้ายืนมือเข้ามาช่วยเหลือก,กันทุกเหตุการณ์จริงๆนะทุกคนอะเป็นแนวได้กับพวกได้มีความคิดย่างกั ผมคิดแค่นี้กับคอมเมนต์กันเข้ามาอยู่ที่คอมเมนต์ขล่องซองคุณพิมพ์นะทุกคนเดี๋ยวคลิปพวกนี้เดี๋ยวจะห้าคลิปเด็ดๆมาให้ทุกคนได้เบิ่งเพราะฉะนั้นก็นอย่าลืมกดติดตามรอท่าไว้ทุกคนอ่ะทุกคนกาตองข้อลาไปก่อนอ่าฝากไว้เพียงซ้ำนี้เดี๋ยวรอท่าติดตามคลิปพวกนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวคุณพิมพ์จะเอาคลิปใหม่ๆมาให้ดูขอบคุณหลายๆ